เดี๋ยวขออนุญาตให้โต๊ะอิหม่ามช่วยตอบคำถามกันต่อนะครับโต๊ะอิหม่ามเป็น กระดูกทับเส้นประสาท เป็นมานานหรือยังครับ
เป็นมาเจ็ดปีผม
ประมาณเจ็ดปี
เจ็ดปี
นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของโรคกระเพาะ
แล้วก็เพาะ
ความดันสูง
ครับ
แล้วก็ยังมีการคันตามตัว ไอ
ครับ
อาการปัญหากระดูกทับเส้นประสาทนี่เกิดจากอะไรทราบไหมครับ
ผมไม่ทราบเหมือนกัน พอดีตอนที่เป็นหนักนะ ไปอยู่โรงพยาบาลสบายย้อยนะ
ครับ
แล้วก็โรงพยาบาลนั้นส่ง ส่งไปหาดใหญ่
อ่าฮะ
ส่งไปหาดใหญ่นะหมอเอ็กซเรย์
ครับ
เอ็กซเรย์ดูว่าเป็นอะไร ก็เอ็กซเรย์ออกมาว่าเป็นกระดูกทับเส้น พอดีหมอจะผ่าตัดนะ
ครับ
ผมไม่เอา
ตอนนั้นตอนนั้น มีมีอุบัติเหตุมาก่อนไหมหรือว่า
ไม่ไม่ไม่มี
ยกของผิดท่าหรือเปล่าฮะ
อ่า ทำงานหนัก
อ๋อคือทำงานหนัก
ครับ
ทำงานหนักกระดูกทับเส้นประสาทอันนี้หมอหมอวินิจฉัยแล้ว
อ่าอ่า ไม่ใช่แล้ว
บอกว่ายังไงต้องผ่าตัด
ผ่าตัด
อาการตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ผมถามว่าหมอ ถ้าผ่าตัดผมนี่อาการเป็นยังไง หมอบอกว่าห้าสิบห้าสิบโอ้ยห้าสิบห้าสิบก็มันตายแหละคนเรานี่ ผมบอกว่าผมไม่เอา
ตอนนั้นตอนนั้นเดินได้ปกติไหมครับ
เดินไม่ได้
อ๋อตอนนั้นเดินไม่ได้แล้ว
เดินไม่ได้
แขนขา
อ่า
คือนอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียวอย่างเดียว
โอ้แสดงว่ารุนแรงเลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ อ๋อคุณนิลีอยู่ใกล้กันทราบคือนอนเลย
ก็ค่อนข้างรุนแรงอะนะคะแต่
รุนแรง
กระดูกทับเส้นประสาทเนี่ย สาเหตุอย่างของโต๊ะอิหม่ามก็มาจากการทำงานหนักเนาะอาจจะยกของหนักแต่จริงๆบางรายเนี่ยนะคะแค่ไอหรือจามก็เป็นได้นะคะ
อ่าทำงานหนัก
ฮะ
เพราะว่า
อาจารย์
ถ้าคุณต้นจามแรงๆออกมาชิ่วแล้วก็กระดูก มันตัวมันบิดนิดหน่อยเนี่ยหมอนรองกระดูกเคลื่อนได้เป็นเส้น
โอ
ทับเส้นประสาทได้นะฮะบางคนเกิดบางคนลงไปนั่งพับเพียบ
้
อันนี้ก็เป็นได้ลงไปนั่งยองยองลงไปนั่งคุกเข่าเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเด็กๆจะไม่ค่อยเป็นไรนะฮะ
ครับ
แต่ถ้าอายุสักห้าสิบขึ้นเนี่ย เขาจะห้ามเลยว่าไม่ควรทำ
โอ้ยอย่างนั้นอีกนานครับผมอีกนานครับ
นึกว่าอีกปีเดียว
ผมผมอยู่อีกหลายหลายปีฮะหลาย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 แล้วฮะผมผมยังไม่ยอมฮะ <laughs> ก็คือเกิดจากการผิดท่า ตอนนั้นถึงกับต้องนอนล้มล้มหมอนอนเสื่อว่างั้นนะทำอะไรไม่ได้เลย
โน อ่า ไม่ได้เลย
หมอบอกว่าต้องผ่าตัดอย่างเดียว
ผ่าตัดอย่างเดียว
มีวิธีอื่นไหมครับ
ก็ผมก็ออก ขอหนังสือให้ออกจากโรงพยาบาลนะนะขอกลับไปอยู่บ้านนะ
เออกลับบ้านเลย
อ่ากลับบ้านเลย
ไม่ผ่า
ไม่ผ่า
แล้วแล้วลองใช้วิธีอื่นรักษาไหมครับ
ผมไป รักษาที่คลินิกหาดใหญ่ที่หาดใหญ่นี่
ครับ ที่หาดใหญ่
พอเดินได้
ใช้วิธีรักษายังไงครับ
ปีหนึ่งกินยา
อ๋อให้ทานยา
อ่าทานยาทานยา อยู่มาก็ไม่ไม่ไม่หายนี่ เดือนหนึ่ง
ทานทานอยู่เท่าไหร่ปีหนึ่งใช่ไหมฮะ
อ่าปีหนึ่ง
อืม
เดือนละครั้งไป หมอไปที่คลินิก
แล้วไปยังไงครับ
ไปกับรถ
อ๋อต้องให้มีคนอุ้มไปนะฮะ
อ่า ไปกับรถรถยนต์ที่บ้านนะ
ครับ อ่าฮะ
พอกินยานั้นก็เดินได้ กินยานะ
ยาของที่คลินิก
อ่าอ่าแต่ว่าไม่หาย
แต่ไม่หาย
มันเจ็บอยู่
ยังยังเป็นยังไงครับ
มันเจ็บเจ็บ
คือเดินได้แต่เจ็บ
ก้ม อ่า
แล้วก้มก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ไม่เจ็บ
บิดไม่ได้
อ่า
เอออาจารย์ยาที่ที่โต๊ะอิหม่ามทานเป็น
ยาก็จะเป็นยาแก้ปวดแก้อักเสบเนี่ยนะฮะ
ยานะ แค่แค่เพราะว่า
อ๋อ
ซึ่งอันนี้เป็นสาเหตุที่ตามมาด้วยโรคกระเพาะ
อ่า โรคกระเพาะอะไร
อ๋อโรคกระเพาะก็เลย
ค่ะ
อ่า
ตามมา
ค่ะ จริงๆการเป็น กระดูกทับเส้นเนี่ยนะคะ
ครับ
บางทีมันไม่ต้องไม่ต้องถึงกับผ่าตัดหรอกเพียงแต่ว่าถ้าเรานอนนิ่งๆไม่ใช้ข้อกระดูกสันหลัง
ครับ
สักพักหนึ่งนะคะแล้วเวลาจะลุกจะเดินก็ใช้ไอ้ตัว support อะฮะ
ตัวบล็อกหลัง
ตัวตัวประคองเอาไว้ไม่ให้หลังกระเทือนอะไรพวกเนี้ย
อ่า ครับ
ซึ่ง ไม่นานมันก็มันก็สามารถที่จะหายได้เองเหมือนกันนะฮะ
อืมแต่ยาที่โต๊ะทานโต๊ะอิหม่ามทานก็คือเป็นยาแก้ปวด
แก้ปวด
อันนี้คุณหมอบอกใช่ไหมฮะ
อ่า ครับ
แล้วคิดยังไงถึงมาลองทานบิม
คุณเสนะไป ไปที่บ้าน
แหมคุณเซ่นี่ต้นเหตุเลยนะฮะ
อ่า ไปที่บ้าน กินเบน
ครับ ให้กินบิมแล้วจะหาย ไม่สงไม่สงสัยเหรอครับ
กิน อ่าสงสัยนะแต่ได้
นะ ก็อย่างของคุณนิลีเนี่ยเป็นลิสีดวงแต่ของคุณเนี่ยเป็นกระดูกทับเส้นประสาท
อ่า
ไม่สงสัยเหรอครับไม่ถามเซะเหรอครับว่าทำไมมันคนละโลกเลยแต่มันกินไอบิมตัวเดียวกันได้
กินบิมไหม
ไม่ไม่สงสัยเลย
ไม่ไม่สงสัย
ไม่ได้ถามเลย
ไม่ได้ถาม
อ่าฮะก็กิน
กินประมาณสองเดือนผมกินบิน
วันละเท่าไหร่ครับ
เช้าสองเม็ด ก่อนนอนสองเม็ด
เช้าสองเม็ดก่อนนอนสองเม็ดครับ
สองเดือนกิน
สองเดือนเกิดอะไรขึ้น
ก็ยังดีขึ้นมากเดินได้
เดินได้
อ่า
ตกใจไหมครับคุณอิลีเห็นเห็นโต๊ะอิหม่าม
เข้าใจ ไม่ก่อนอยู่อยู่ที่บ้านไงครับก้มอยู่ เดินไม่ได้พอกินบีนไม่กี่วันเดินได้เลย เดินไม่ต้องก้มเลย
อ๋อเดินแบบตรงๆได้ไม่ต้องก้มโค้งนะฮะ
อ่าตรงตรง อ่า
ก็บิมนี่มันมีฤทธิ์ต้านการอักเสบและลดปวดอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นผลมันก็จะคล้ายๆกับที่เราใช้ยาแก้ปวดนั่นแหละ
อืม
ส่วนความดันที่ว่าลดลงเนี่ยคือโดยปกติเนี่ยความเจ็บปวดจะก่อให้เกิดความเครียด
ครับ
ถ้าเราปวดเนี่ยเราจะเครียดหนักเลยนะ นะฮะปวดที่ไหนก็ตามมันจะเครียด
มันกังวลกลายเป็นความเครียด
กังวลค่ะซึ่งอันเนี้ยจะทำให้ความดันสูงขึ้นได้
อืม
ถ้าตอนนี้โต๊ะอิหม่ามไม่ปวดแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
กระเพาะก็ไม่ปวด ความเครียดมันก็ค่อยๆคคลายลงไปความดันมันก็ลดลงและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบิมเนี่ยมันทำให้ความยืดหยุ่นของหลอดเลือดเนี่ยดีขึ้น เพราะฉะนั้นการสูบฉีดเลือดอะไรไปเลี้ยงส่วนต่างๆและการไหลกลับมันดีขึ้นนะคะ
สุขภาพจิตแข็งแรงขึ้น
ครับ
มีความสุขไหมครับตอนนี้
ความสุขความสุขมาก
มีความสุขมากนะครับอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราปรารถนานะครับเพราะว่าใน ทีม Operation BIM เองก็มีความตั้งใจอยากจะให้คนไทยเราเนี่ยได้สิ่งดีๆรวมทั้งได้ความสุขที่เกิดขึ้นในใจทุกวันนี้ยังบิมอยู่ไหมครับ
มี
วันละกี่เม็ดครับ
เช้าสองเม็ดก่อนนอนสองเม็ด
เช้าสองเม็ดก่อนนอนสองเม็ด
ทุกวันเลย
ทุกวันเลยนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยสดใสผิวพรรณสดใสนะฮะดูหนุ่มขึ้นอีกหลายปีเลยนะครับ
หลายปี
หลายปีเลยฮะ <laughs> เอาละครับขอบคุณทั้งสองท่านมากครับขอบคุณมากครับ